ปุ๊บปุ๊บเลย
อะไรนะ อะไรนะพี่พูดใหม่ดิ
เหมือนพี่หลอนเนี่ย
พี่พูดรอบเดียวอ่ะ <laughs> ตอนแรกอ่ะตอนแรกอ่ะ
ฮะอะไรนะพี่ เออ
ตอนเปิดซิงครั้งแรกเลยนะมันเดือนสองเดือน
อ๋อ เออเออ
พี่เอามันมานอนเอามันมาเอาเอาที่บ้านอ่ะโอ้โห
โอ้โห
หน้ามันโคตรว่าเลย
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
มันก็ได้อยู่อ่ะ แล้วแล้วพี่ก็บอกว่าเออโอ้โหเป็นครั้งแรกเลยเธอ ไม่ทำหน้าเอ๋อเลย พอคบไปคบไปมาคบประมาณห้าหกเดือนแม่งเริ่มขย่มเองแล้ว
อ๋อ อ๋อ
แม่งเริ่มรู้สึกแล้วเว้ยไอ้โห
<laughs> ดูไว้นะครับท่านผู้ชมว่าพี่พีทีเฮดเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมฟังไว้นะ
เอ้าก็อยู่ดีนี่พี่พี่นั่งชิงช้าอยู่หน้าบ้านใช่ป่ะ
เห็นไหมอีอ่ะ
มันก็นั่งเอ๊ะมันก็เยือกนั่งเฉยๆอะแล้วพี่คุย
เออ
คุยพี่เริ่มเออแบบแข็งแข็งหน่อยหน่อยใช่ป่ะ
เดี๋ยว เหี้ยช่องติดเหลืองแน่เลย
แข็งหน่อยใช่ป่ะ แล้วอยู่ดี
เอาเลย
อยู่ดีแม่งมาตบคุยพี่หูโคตรจุกอ่ะโอ้โห
<laughs> กูต้องเซ็นเซอร์อีกแล้ว
แล้วทีนี้แล้วทีนี้ทีนี้
เออเล่าไปหมด
ก่อนที่มาหาพี่เว้ยคือมันโกรธพี่ไงมันก็งอนพี่
เออ
แล้วมันก็เออพอตบตบพี่เสร็จพี่ก็พามันเข้าห้องปุ๊บมันก็แบบว่าไม่รู้อยู่แล้วว่าเออกูต้องโดนเปิดดีแล้ว แล้วนี่พี่ก็จัดให้แม่งแรงๆเลยให้แม่งร้องเลยแต่แม่งร้องเลยน้ำตาคลอเบ้าเลยอะ
กล้ากล้ามึงฟังไว้นะกล้ามึงรู้ไว้ว่าพี่พีแกเป็นคนยังไง
แล้วแล้วแม่งร้องอ่ะแล้วมันก็บอกว่าเออแล้วมันก็บอกว่าเธอทำไมเธอทำแรงอ่ะ
โอ้ยเนาะ
แล้วเขาก็ร้องอ่ะแล้วเขาเจ็บจริง
<laughs>
มันบอกมันบอกว่ามันบอกมันบอกจุกจริง
โว
กูไม่ได้ยำคนเดียวแล้ว
้
เออ
อุ้ยสุดเกิน
กูรอดเขา
สุดเกิน
กูรอดแล้ว
สุดเกินพี่พี่พีสุดเกิน
แล้วล่าล่าสุดแล้วแล้วแล้วคือว่าประมาณ
โอเคโอเค
พอครบถึงปีปีหนึ่งใช่ป่ะอ่ะ
เออเออเออ
พี่ก็มีห้องแล้วพี่ก็ไปเอามันจะมีแฟลตราชการอยู่อ่ะ
ฮะ เออ
เออ แล้วข้างบน
แต่เด้
ดาดฟ้ามันโล่งใช่ป่ะแล้วมันก็มีห้องอยู่ห้องหนึ่งก็ไม่ไม่มีคนเข้า
อ๋อ อ๋อ
พี่ก็เอาตรงนั้นเลย
<laughs> มึงทำไมเหี้ยจังไงวะพี่
แหม่คือผมมี ยกยกเลิกข้อหาให้ผมได้นะ
อันนี้จริง
เออเออกูกูไม่เอาไอ้กาแล้วกูรู้แล้วว่าคนเหี้ยจริงเป็นยังไง
อันนี้จริง
โอ้ยสุดเกิน
กูหลุดพ้นละ
แล้วแล้วแล้วนี่คือ แล้วพอพอมีคนมาเห็นปุ๊บพี่ก็เลยเออไม่เอาตรงนั้นแล้วเอาไปไปห้องเพื่อนดีกว่า
อ๋อ พี่พี่ก็เลยไอ้เหี้ยไปเอาห้องเพื่อนด้วยเออโหย สุดเกิน
ก็ไปเอาห้องเพื่อนห้องเพื่อนมันได้อะ
ฮะ
ห้องเพื่อนมันได้อยู่อ่ะมันไม่มีห้องมันไม่มีใครอยู่อ่ะ
มันถึงได้ feel นะ
อืมได้ feel ได้ feel
แล้วพี่
แล้ว
คราว
ไปจำ
มันก็ยม
หน้าพี่ลองไปเอาในคุกดูดิ
ตอนนั้นโคตร
เออแล้วพี่ไปจำบากันในตอนไหนวะ
โคตรเป็ด ฮะ
โอ้พี่นี่มันเหี้ยจริงๆเลยวะ
โคตร เอา
ลาลากูรอดแล้ว
ตรงไหนอ่ะเองเองมีเมียเองเดี๋ยวเองก็ได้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 เอาเดี๋ยวค่อยดู
เขาเขาเรียกว่าจั้มบ๊ะเว้ย ท่านผู้ชมฟังไว้นะครับ
ในที่สุดกูก็รอดจากข้อกล่าวหา
ว่าพี่พีทีเฮชเป็นอย่างนี้นะครับ ผมไม่ขอเปิดเผยหน้าของแกนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวมึงเข้าทีเฮชมาเดี๋ยวมึงก็รู้ว่าเป็นว่าพี่พีแกเป็นหน้าตายังไงนะ
อัน นี้ อันนี้
ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์
อันนี้อันนี้คือไม่ได้โม้เลย
กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เรียบร้อย
อันนี้พี่ พี่ไม่ได้โม้เลยคือคือมัน
เรียบร้อย เรียบร้อย